รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อมรินทร์ทีวี
It's the miracle, the miracle, miracle, the miracle อยากชวนเธอออกเดินทางไปพร้อมกัน กับเส้นทางมหัศจรรย์ Miracle, the miracle, miracle, the miracle อยากชวนเธอออกเดินทางไปพร้อมกัน กับเส้นทางมหัศจรรย์
สนับสนุนโดย Best International Travel and Agency ยำคุณแม่อร่อยแซ่บนัว
สวัสดีค่ะ พบกับบุ๋มกุลชลีนะคะ กับรายการ The Miracle เปิดโลกเที่ยวนะคะ เราเจอกันทุกวันเสาร์เวลา สี่โมงเย็นเช่นเคยแบบนี้นะคะ สัปดาห์ที่แล้วค่ะ บุ๋มพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ประเทศญี่ปุ่น และแน่นอนยังเก็บไม่หมดค่ะ สัปดาห์นี้เช่นเคย เรากลับมาเจอที่ญี่ปุ่นอีกแล้ว จริงๆต้องบอกว่าถ้ามีเวลามากกว่าครึ่งชั่วโมงเนี่ยอยากจะ เก็บภาพมาให้เยอะกว่านี้เลย เลยมาที่สัปดาห์นี้ค่ะ สัปดาห์นี้เรียกได้ว่าเป็นไฮไลท์ทั้งหมดนะคะ จะพิเศษขนาดไหนเดี๋ยวบุ๋มพาไปเปิดโลกเที่ยวกันค่ะ ตอนนี้นะคะบุ๋มอยู่ที่ศาลเจ้าโทโชกุนะคะ ซึ่งเป็นศาลเจ้าที่ดังมากในเมืองนิโก้เนี่ยอย่างที่บอกกันเมืองนิโก้เนี่ยถือว่าเป็นเมืองที่ดังระดับโลกนะคะ เพราะว่าเขามีมรดกโลกมากกว่า หนึ่งร้อยสาม แห่งอยู่ในที่นี่ เพราะฉะนั้นเนี่ยโด่งดังมากเลย ใครมีเวลามาเที่ยวญี่ปุ่นนะคะบุ๋มแนะนำให้มาที่เมืองนี้ แล้วก็มาเที่ยวที่ศาลเจ้าแห่งนี้นะคะ ศาลเจ้าแห่งนี้นะคะสร้างขึ้นเมื่อคศหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดนะคะโดยสร้างอุทิศให้กับท่านโชกุนที่ชื่อว่าโทคุกาวะนะคะซึ่งเป็นโชกุนคนแรกของตระกูลโทคุกาวะนั่นเองนะคะศาลเจ้าแห่งนี้นะคะถือว่าเป็นโบราณสถานที่เรียกได้ว่าสวยมากๆเพราะว่า องค์การยูเนสโกเนี่ยให้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกเมื่อปีคศหนึ่งเก้าเก้าเก้านั่นเองค่ะ ภายในของศาลเจ้านะคะก็จะมีรูปปั้นลิงสามตัวที่โดดเด่นนะคะอยู่ตรงบริเวณคอกม้านั่นเองนะคะเขามีปริศนาที่หนึ่งนะจะเป็นลิงที่ปิดหูปิดตาแล้วก็ปิดปากหมายความว่าไม่ให้พูดในสิ่งไม่ดีไม่ให้ฟังในสิ่งไม่ดี อันนี้เนี่ยเดี๋ยวก่อนจะเข้าไปด้านในนะคะเดี๋ยวเราต้องคำนับก่อนให้ความเคารพเสาโทริอิเนี่ยก็คือเป็นเหมือนกับแบ่งระหว่างเทพกับโลกมนุษย์เราให้ความเคารพสถานที่ก่อน คือสวยมากคุณผู้ชม ด้านหลังบุ๋มนะคะ ก็คือเรียกว่าประตูโยเมมงนะคะ คือเรียกได้ว่าเป็นประตูที่ถือว่าสวยที่สุดในญี่ปุ่นเลยก็ว่าได้ประตูเข้าศาลเจ้านะคะ แกะสลักด้วยลวดลายแบบนี้ จะมีเสาหนึ่งต้นนะคะ ที่คว่ำลงไม่เหมือนกับต้นอื่นๆทั้งหมดเจ็ดต้นนะคะ นี่คือความพิเศษ และนี่ก็เป็นความเชื่อของคนญี่ปุ่นสมัยก่อนนะคะ ที่เขามีความเชื่อว่าการสร้างเสาทั้งหมดเนี่ยมันจะสร้างสมบูรณ์แบบทั้งหมดไม่ได้ มันต้องมีหนึ่งต้นที่ไม่สมบูรณ์แบบเพื่อจะกันให้สิ่งชั่วร้ายไม่สามารถเข้ามาได้ค่ะ และเขาบอกว่าถ้าจะพิจารณารายละเอียดของประตูนี้ใช้เวลาหนึ่งปี ในการที่จะพิจารณาว่าเออแต่ละแต่ละอย่างนั้นมันเป็นแบบไหนมีความหมายยังไง เพราะฉะนั้นต้องอยู่ที่นี่หนึ่งปีค่ะคุณผู้ชม รายละเอียดวัดหรือศาลเจ้าเนี้ยเยอะมากเลยคุณผู้ชม คือคือมันสวยมากๆเลยนะคะ เดินไปทางไหนก็ก็สวยไปหมด แต่ว่ามันมีดีเทลด้วยนะ ด้านหลังบุ๋มนะ เล็กมากๆเลย เห็นไหมคะ ก็คือจะเป็นสัญลักษณ์คือเป็นรูปปั้นของแมวนอนหลับกับนกนะคะ ซึ่งเขามีความหมายด้วยค่ะ หมายความว่าเป็นสัญลักษณ์ของความสงบสุขในสมัยท่านโชกุนนะที่ปกครองอยู่ที่นี่นะคะอันนี้ก็เป็นรายละเอียดดีเทลต่างๆนานาในวัดนี้ ถ้าประตูหนึ่งปีวัดนี้ก็ต้องน่าจะประมาณร้อยปี ซึ่งบุ๋มน่าจะอยู่ไม่ถึงบุ๋มจะส่งคุณผู้ชมมาดูเองนะคะ ใครอยากมานะคะมากับ Best International นะคะ เรามีมานิโก้แล้วก็วัดแห่งนี้คือศาลเจ้าแห่งนี้เนี่ยแหละ คือมาถึงก็จะบอกว่าเออมันสวยที่สุดในญี่ปุ่นจริงๆนะ ด้านหลังบุ๋มนะคะ ก็จะเป็นสัตว์อีกแล้วนะคะ ที่นี่เนี่ยคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็จินตนาการในสมัยก่อนเนี่ยเขาไม่เคยเห็นช้าง ช้างอันนี้คือช้างในจินตนาการของคนสมัยก่อน เขาก็พยายามแกะสลักออกมาให้เป็นช้างในที่แบบยุคสมัยก่อนนี่นะคะ ก็เป็นแบบด้านหลังนี่เลย เชื่อไหมคะว่าการสร้างศาลเจ้าแห่งนี้เนี่ย คือยิ่งใหญ่มากขนาดที่ว่าใช้คนก่อสร้างถึง หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพัน คน ฟังไม่ผิดนะคะ หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพัน คนนี่เยอะมากๆเลย ก็ประกอบไปด้วยคนญี่ปุ่น คนเกาหลี แล้วก็คนจีนนั่นเอง นั่นหมายความว่ายุคสมัยก่อนนั่นน่ะ ศาลเจ้าแห่งนี้เนี่ยคือยิ่งใหญ่มากๆ แล้วก็ปัจจุบันนะคะ เอ่อ เขาจะมีการสร้างสุสานไว้ให้สำหรับ ท่านโชกุน โทคุกาวะด้วยนะคะซึ่งปัจจุบันเนี่ยถูกเหมือนกับว่าพอท่านเสียไปแล้วเนี่ยเขาก็ สถาปนาให้เป็นเทพเจ้าโทโชกุนั่นเองใครที่มาที่นี่ก็สามารถขึ้นไปสักการะได้และจะบอกว่ามูได้นะเพราะว่าเขาก็มีความเชื่อนะว่าแบบมาถึงแล้วได้ได้เข้าไปขอพรท่านเนี่ย อยากจะไม่ว่าจะเป็นขอพรในเรื่องของธุรกิจการงานหรือว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพอะไรต่างๆนานาผมก็เชื่อว่าพรที่ขอเนี่ยถ้าใครสำเร็จก็ได้กลับมาอีกมาสักการะอีกนะอันนี้ก็เป็นหนึ่งในไฮไลท์ของที่นี่ของเมืองนิโก้แห่งนี้นะคะถ้ามีโอกาสก็แวะมานะคะ
เปิดที่นั่งให้จองเพิ่มแล้วกับทัวร์แถวหน้าของประเทศ Best International พาเที่ยวฉลองสงกรานต์ที่เยอรมนี เบลเยียม เนเธอร์แลนด์พร้อมทริปที่ปราสาทเอลแคสเซิลกลางธรรมชาติอันงดงามในป่าเอล ต่อด้วยเข้าเมืองบาเซล ถ่ายรูปเช็คอินที่หน้าพระราชวังหลวง เข้าหมู่บ้านกังหันลมซานสคันชมโรงงานผลิตชีสมาต่อที่สวนดอกไม้ที่ใหญ่ที่สุดในโลก สวนเคอร์เคนฮอฟพาชมพิพิธภัณฑ์แวนโก๊ะสถานที่รวมผลงานศิลปะของศิลปินเอง ยังไม่หมดเท่านี้ พาเข้าสู่เมืองโคโลนเข้าชมด้านในมหาวิหารโคโลนและอื่นๆอีกมากมาย พิเศษ special group พาเข้าชมเทศกาลดอกทิวลิปเคอร์เคนฮอฟออกเดินทางวันที่ หกถึงสิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพียง แปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท สำรองที่นั่งได้แล้ววันนี้ ถึง สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดูรายละเอียดโปรแกรมหรือติดต่อทางช่องทางนี้ได้เลย หรือสามารถจองโปรแกรมได้ที่ตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านท่าน ใครอยากไปดูซากุระมาทางนี้ Best International พาทัวร์ประเทศญี่ปุ่น อิบารากิ ฟูจิ ซากุระ เริ่มทริปด้วยการสักการะพระพุทธรูปใหญ่ อุชิคุ ไดบุสึพาเดินย่านฮิเมืองเก่าคาวาโกเอะ ต่อด้วยหมู่บ้านน้ำใส โอชิโนะฮักไค แวะพักใจที่วัดอาซากุสะ กินสตรีทฟู้ดทะเลสดๆ ที่ตลาดปลาซึกิจิ พร้อมด้วยช้อปปิ้งย่านชินจูกุ พิเศษทริปนี้ พาชมสองสวนซากุระดังเมืองโตเกียว สวนอุเอโนะและสวนจิโดริกะฟูจิ ออกเดินทางวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพียง สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท สำรองที่นั่งได้แล้ววันนี้ ยี่สิบ มีนาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดูรายละเอียดโปรแกรมหรือติดต่อทางช่องทางนี้ได้เลย หรือสามารถจองโปรแกรมได้ที่ตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านท่าน
ตอนนี้บุ๋มอยู่ที่เมืองมัตสึชิมะในจังหวัด Miyagi นะคะ ที่นี่เนี่ยก็ได้รับเลือกให้เป็นหนึ่งในสามจุดชมวิวทางทะเลที่สวยที่สุดในเกาะญี่ปุ่นนะคะ ที่นี่เนี่ยก็มีทั้งทะเลแล้วก็มีเกาะน้อยใหญ่มากมายเกือบสามร้อยเกาะนะคะ โดยเฉพาะต้นไม้ที่มีความพิเศษก็คือต้นสนนะคะ ก็จะรายล้อมไปด้วยเกือบเกือบสามร้อยต้น มัตสึเนี่ยแปลว่าต้นสน ชิมะเนี่ยแปลว่าเกาะ ก็เลยเป็นที่มาของเกาะมัตสึชิมะ คือเกาะที่มีต้นสนเกือบเกือบสามร้อยเกาะนะคะ แล้วการท่องเที่ยวที่นี่ก็จะเน้นร่องทะเลสาบ สำหรับคนมาก็จะมาชมวิวธรรมชาติ แล้วก็มาไหว้พระนะคะ ก็จะมีทั้งแนวธรรมชาติแล้วก็แนววัฒนธรรม และด้านหลังของบุ๋มนะคะก็ชื่อว่าวิหารโกไดโดะนะคะซึ่งวิหารแห่งนี้ค่อนข้างสำคัญที่เกาะมัตสึชิมะนะคนที่สร้างวัดนะคะชื่อท่านดาเตะมาซามุเนะนะคะซึ่งเป็นหัวหน้านักรบซามูไรท่านก็ได้ก่อสร้างไว้นอกจากตรงนี้นะคะเดี๋ยวบุ๋มจะพาคุณผู้ชมไปล่องทะเลชมความสวยงามของเกาะมัตสึชิมะกันนะคะใช้เวลาล่องก็ประมาณห้าสิบนาทีด้วยกันค่ะ สำหรับในทริปนี้ที่บุ๋มมาทริปนี้จะเน้นว่าบุ๋มมันไม่ได้เน้นสายกินเยอะเพราะว่าจะเน้นสายธรรมชาติแล้วการมาที่เที่ยวของบุ๋มในทริปนี้เนี่ยก็จะเน้นไปสำหรับคนที่อยากจะมา private ส่วนตัวของ Best International เองก็มีจัดมาทริปแบบนี้ด้วยนะคะก็สามารถติดต่อเข้าไปในเพจ Best International ได้มาในเมืองที่อาจจะมายากหน่อยเน้นธรรมชาติหน่อยชมบรรยากาศสวยๆแบบนี้นะคะ การมาชมทัศนียภาพที่ดีที่สุดของอ่าวมัตสึชิมะก็คือการมาล่องเรือชมทะเลนะคะจะเห็นเกาะน้อยใหญ่มากมายเรียงรายกันเกือบสามร้อยเกาะแล้วก็เรือที่เราล่องมาเนี่ยเขาชื่อว่าเรืออาโอบะซึ่งเป็นหนึ่งในเก้าเรือของการล่องทะเลชมอ่าวมัตสึชิมะนะคะ อันนี้ก็ใช้เวลาล่องประมาณห้าสิบนาทีแล้วก็ค่าบริการประมาณ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ เยน ก็จะเห็นความสวยงามบริเวณอ่าวมัตสึชิมะได้อย่างเต็มที่ พ่อแม่ผู้ใหญ่โดยเฉพาะกลุ่มที่แบบ คู่รักจริงๆอ่ะวัยประมาณสามสิบปลายก็ได้มาเที่ยวแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ครอบครัวเนี่ยชอบมาเลยเส้นนี้ผมว่าตอบโจทย์ถ้าถ้าเกิดว่าครอบครัวไหนที่ดูแล้วเอออยากวางแผนมาแบบ นอกเหนือจากเส้นหลักๆของญี่ปุ่นแล้วก็มาเส้นนี้ได้นะคะเพราะว่ามันมีที่เที่ยวธรรมชาติที่สวยสดงดงามมากๆเลย นอกจากการมาล่องเรือชมอ่าวแล้วก็มาไหว้พระที่วัดนะคะที่นี่ก็จะมีอีกไฮไลท์หนึ่งก็คือตลาดปลามัตสึชิมะนะคะซึ่งไฮไลท์ของที่นี่เลยก็คือหอยนางรมแต่ว่าของทะเลก็มีหลากหลายเยอะหอยนางรมมีปลาไหลในช่วงที่บุ๋มมาเนี่ยคือประมาณกุมภาพันธ์ ตุลาถึงประมาณช่วงเมษาจะเป็นช่วงที่แบบหอยนางรมเยอะมากนะคะเพราะฉะนั้นใครมาที่นี่เนี่ยก็ต้องมาทาน อาหารก็จะประมาณนี้มีหอยนางรมมีปลาหมึกมีซูชินะคะแล้วก็ มีหลากหลายแหละ อาหารทะเลทั้งหมดเวลามาก็มีเวลาก็สามารถมานั่งได้ก็จะจะมีจุดให้สำหรับนักท่องเที่ยวได้นั่งทานไฮไลท์ของที่นี่เนี่ยเขาคือหอยนางรมแต่ว่าบุ๋มไม่กินแบบสดนะเขาจะเอาไปเผา กิวๆนิดนึงเพื่อให้มันแบบสุกหน่อยอะไรอย่างเงี้ย อ่านี่นะคะ แต่ว่ากินสดๆเป็นยังไง กินสดก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาแบบกินน้ำจิ้ม หืมหวานมาก อร่อยมาก อร่อยสุดๆเลยอะ แต่ว่าคนไทยเนี่ยเวลามา จะติดพวกน้ำจิ้มใช่ไหมนี่เลยค่ะ สามารถสั่งได้นะคะ แก๊ปไลแมน น้ำจิ้มคุณแม่ หรือที่ร้านยำคุณแม่ทุกสาขาเอามาแบบจิ้มน้ำจิ้มบ้าง อื้อหือ ละมุนมาก บรรยากาศฟินมากเลยค่ะ เสียดายอย่างเดียว มากินคนเดียวมันก็จะแบบเหงาๆหน่อย
สั่งเยอะเหมือนกันนะคนเดียวอะฮะ
แต่เราสั่ง <laughs> คราวที่แล้วเยายปองแย่งกินเยอะ ไม่เป็นไรรอบนี้มาสั่งเยอะกินคนเดียว ตอนนี้นะคะบุ๋มอยู่ที่หมู่บ้านกิงซันออนเซ็นนะคะ ซึ่งเป็นหมู่บ้านออนเซ็นที่มีอายุเก่าแก่กว่าร้อยกว่าปี แล้วก็ถือว่าเป็นหมู่บ้านออนเซ็นที่สวยที่สุดในญี่ปุ่นนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยเคยเป็นเหมืองแร่นะคะที่ทำเหมืองแร่เงิน เขาสร้างออนเซ็นไว้สำหรับรับรองคนที่มาทำเหมืองแร่ในช่วงยุคศตวรรษที่ สิบเก้า และหลังจากนั้นเกิดภัยพิบัตินะคะ น้ำท่วมเหตุการณ์ใหญ่ ก็กลายเป็นว่าเหมืองแร่ก็ถูกปิดไป ปัจจุบันก็กลายเป็นหนึ่งในออนเซ็นที่มีชื่อเสียงที่สุดในญี่ปุ่นนะคะ อย่างที่เราทราบกันดีอยู่แล้วว่าการแช่ออนเซ็นเนี่ยเป็นวัฒนธรรมของญี่ปุ่นมายาวนานก็ถือว่าเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของการมาเที่ยวญี่ปุ่น ที่นี่เนี่ยเอ่อเขาจะเป็นเรียวกังไม้แบบดั้งเดิมจริงๆ เวลาเราเข้ามาที่เนี่ยเหมือนเอ่อหลุดมาในยุคของซามูไร ก็กลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่อง Spirit Away ในเอ่อของสตูดิโอจิบิแล้วก็หนังอีกเรื่องหนึ่งที่ดังมากเลย ก็คือเรื่องโอชินนั่นเอง ที่นี่เนี่ยก็จะเป็นเรียวกังไม้แบบดั้งเดิม สามถึงสี่ ชั้นนะคะ แล้วก็แต่ละห้องเนี่ยความพิเศษของออนเซ็นที่เนี่ยก็คือเป็นแบบส่วนตัวด้วย แต่จองยากมากนะคุณผู้ชม จองข้ามปีนะคะ อย่างที่บุ๋มมาถ่ายเนี่ยบุ๋มยังไม่ได้นอนนะ เพราะว่าจองไม่ทัน และใครที่ plan จะมาที่กิงซันออนเซ็นน่ะ plan ไว้เลยประมาณปีหนึ่ง แล้วคุณจะได้มานอนในบรรยากาศที่เป็นแบบ เหมือนหลุดเข้ามาในยุคโบราณเลย และที่แช่อยู่นะคะ คือนี่เลยค่ะ ถึงจะไม่ได้แช่ตัวก็แช่เท้าก็ยังดี ผ่อนคลาย จังหวัดยามากาตะบุ๋มว่ามันมีที่เที่ยวสวยๆเยอะ สำหรับใครที่มีเวลามาแบบ private trip ก็ request มาได้นะคะ มาเที่ยวได้ ดีอ่ะ บรรยากาศดี อันนี้ดีนะ เวลาใครมาเข้ามาในหมู่บ้านนะคะ ก็สามารถมาผ่อนคลายได้ ไม่ต้องเสียตังค์ด้วย ดีอ่ะ มาแช่บรรยากาศดีๆ
เปิดที่นั่งให้จองเพิ่มแล้วกับทัวร์แถวหน้าของประเทศ Best International พาเที่ยวฉลองสงกรานต์ที่เยอรมนี เบลเยียม เนเธอร์แลนด์เริ่มที่ที่ปราสาทเอลแคสเซิลกลางธรรมชาติอันงดงามในป่าเอล ต่อด้วยเข้าเมืองบาเซล ถ่ายรูปเช็คอินที่หน้าพระราชวังหลวง เข้าหมู่บ้านกังหันลมซานสคันชมโรงงานผลิตชีสมาต่อที่สวนดอกไม้ที่ใหญ่ที่สุดในโลก สวนเคอร์เคนฮอฟพาชมพิพิธภัณฑ์แวนโกะสถานที่รวมผลงานศิลปะของศิลปินเองยังไม่หมดเท่านี้ พาเข้าสู่เมืองโคโลนเข้าชมด้านในมหาวิหารโคโลนและอื่นๆอีกมากมาย พิเศษ Special Group พาเข้าชมเทศกาลดอกทิวลิปเคอร์เคนฮอฟออกเดินทางวันที่ หกถึงสิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพียง แปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท สำรองที่นั่งได้แล้ววันนี้ ถึง สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดูรายละเอียดโปรแกรมหรือติดต่อทางช่องทางนี้ได้เลย หรือสามารถจองโปรแกรมได้ที่ตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านท่าน ใครอยากไปดูซากุระมาทางนี้ Best International พาทัวร์ประเทศญี่ปุ่น อิบารากิ ฟูจิ ซากุระ เริ่มทริปด้วยการสักการะพระพุทธรูปใหญ่ อุชิคุไดบุสึพาเดินย่านฮิเมืองเก่าคาวาโกเอะ ต่อด้วยหมู่บ้านน้ำใส โอชิโนะฮักไค แวะพักใจที่วัดอาซากุสะกินสตรีทฟู้ดทะเลสดๆที่ตลาดปลาซึกิจิ พร้อมด้วยช้อปปิ้งย่านชินจูกุ พิเศษทริปนี้ พาชมสองสวนซากุระดังเมืองโตเกียว สวนอุเอโนะและสวนจิโดริกะฟูจิ ออกเดินทางวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพียง สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท สำรองที่นั่งได้แล้ววันนี้ ยี่สิบ มีนาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดูรายละเอียดโปรแกรมหรือติดต่อทางช่องทางนี้ได้เลย หรือสามารถจองโปรแกรมได้ที่ตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านท่าน
คุณผู้ชมคะ <laughs> ตอนนี้จากนักท่องเที่ยวเป็นผู้ประสบภัย เพราะว่าหิมะตกหนักมากนะคะ ตอนนี้ผมอยู่ที่เขา Zao นะคะ ซึ่งเป็นที่ตั้งของ Ice Monster นะคะ ซึ่งเขาเรียกกันว่าปีศาจหิมะนะคะ เกิดจากปรากฏการณ์ตามธรรมชาตินะคะ ตกลงมาปกคลุมต้นสนนะคะทำให้เกิดกลายเป็นรูปร่างแปลกตา ที่เขาเรียกกันว่า Ice Monster โอ้ยตอนนี้พูดแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอะ หนาวมาก แล้วบริเวณที่ผมมาตอนนี้ก็อยู่ด้านบนสุดละ การเดินทางขึ้นมาเนี่ยใช้กระเช้าขึ้นมาถึงสองช่วง ช่วงหนึ่งประมาณเจ็ดนาที อีกช่วงหนึ่งประมาณไม่ถึงไม่ถึงห้านาทีนะคะ แล้วก็ได้ขึ้นมาด้านบนข้างบนเนี่ยก็จะมีจุดท่องเที่ยวโดยเฉพาะคนที่เล่นสกีนะคะ ที่นี่ก็ถือว่าเป็น ที่ท่องเที่ยวที่ดังมากๆในจังหวัดยามากาตะนะคะ นอกจากกินซันออนเซ็นแล้ว ใครมีเวลาก็มาเที่ยวที่ Ice Monster นะคะ อย่างที่บอกบุ๋มมาจังหวะไม่ค่อยดี จริงๆ คนอื่นเขาอาจจะดีแต่ว่าบุ๋มมาไม่ดี ต่อคิวสองชั่วโมงมาถึงปุ๊บหิมะตกสุดยอดเลย นี่ค่ะ จะเล่าให้ฟัง มันคือปีศาจหิมะจริงๆ มาถึงก็แสดงอาการเลยนะคะ แกล้งนะคะ รายการ The Miracle เปิดโลกเที่ยวให้มาอีกรอบหนึ่ง เอาละค่ะ เอาเท่าที่ได้แล้วกันนะคะ คุณผู้ชมคะ เมื่อกี้ไม่สามารถอยู่ด้านนอกได้จริงๆค่ะ คือจังหวะที่บุ๋มมาเนี่ย หิมะดันถล่มหนักมาก คือขนาดต่อคิวอยู่ข้างล่างเพื่อจะขึ้นมาด้านบนเนี่ยประมาณสองชั่วโมง ก็คิดว่า เอ้ย เดี๋ยวสักช่วงเที่ยงอากาศคงเปิด แดดออกอะไรเงี้ย กลายเป็นว่าหิมะตกหนักเลย ก็อย่างในสภาพที่เห็นนะคะ เอาแหละ ถึงจะอยู่ข้างบนจะอกหักก็ไม่เป็นไร ไม่เห็น Ice Monster ก็ไม่เป็นไร <laughs> แต่ชั้นล่างก็ยังมีอะไรให้ถ่ายรูปนะคะ ลงมาชั้นหนึ่งก็จะมีที่ให้สำหรับเดินถ่ายรูปเล่น เขาก็จะมาเล่นสโนว์บอร์ดกัน และสำหรับเราเล่นไม่เป็นก็ไม่เป็นไรก็มาเดินเอาวิวธรรมชาติ หิมะตกเบาๆถ่ายรูปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่เราขึ้นมาที่ภูเขาซาโอแห่งนี้นะคะ การมาดู Ice Monster เดี๋ยวบุ๋มตั้งใจว่าปีหน้าผมจะมาใหม่ ปีหน้าผมมาใหม่ผมไม่ยอมแพ้ The The Miracle นะคะ บันทึกเหตุการณ์นี้ไว้เลย <laughs> สำหรับปีหน้าเราจะกลับมาที่นี่อีก เดี๋ยววางแผน route กันใหม่นะคะ เอาให้ยังไงก็ต้องเจอ Ice Monster ปีศาจหิมะหรือจะมาสู้บุ๋มกุลชลี ตอนนี้นะคะบุ๋มพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่สถานที่สำหรับคนชอบสุนัข แต่ไม่ใช่สุนัขธรรมดาค่ะ มันคือสุนัขจิ้งจอกค่ะ ที่นี่ก็คือ Zao Fox Village นะคะ เป็นฟาร์มสุนัขจิ้งจอกนะคะ แล้วที่นี่เนี่ยเขามีจิ้งจอกมากมายหลายสายพันธุ์กว่าร้อยตัวนะคะ แล้วก็ปล่อยให้น้องๆเดินเล่นอย่างอิสระ เข้ามาด้านใน หมู่บ้านสุนัขจิ้งจอกแล้วนะคะ นี่น้องๆน่ารักมาก คือจะบอกว่าที่นี่เนี่ยเขาเลี้ยงแบบ เขาเลี้ยงแบบอิสระแล้วก็ปล่อยน้องๆนะคะ ถ้าจะมาเที่ยวนะคะ เที่ยวได้ทั้งปี แต่ว่าถ้าจะให้สวยเนี่ย มาช่วงหน้าหนาวเนี่ยเราก็จะได้เห็นหิมะปกคลุม แล้วก็จะเห็นน้องๆเดิน แล้วก็นอนนั่งเล่นกันอย่างแบบนี้นะคะ ที่นี่เนี่ยมันจะมีประมาณสักหกสายพันธุ์ แต่สายพันธุ์ที่นิยมแล้วก็หายากก็คือสายพันธุ์อาร์กติกจะเป็นสีออกน้ำตาลหน่อย แต่ผมมองว่าคล้ายๆคอกกี้เหมือนกันนะ น่ารักมากเลยอ่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นบริเวณที่สำหรับให้อาหารน้องสุนัขจิ้งจอกนะคะ ไม่ใช่อยู่ดีเราจะไปเดินแล้วก็จะไปโยนหรือไปให้อาหารกับมือได้ตามแต่ละที่นึกว่าจะเล่นตัวไหนไม่ได้นะคะ ที่นี่เขามีกฎระเบียบค่อนข้างเคร่งครัด คือมาถึงที่เนี่ยหนึ่งคือห้ามไปจับน้องเลย ต้องมีเอ่อเจ้าหน้าที่เขาจะมาคอยดูแลเราตลอดนะคะ แล้วก็ห้ามเอ่อห้อยของคือคล้ายๆลิงบ้านเราอ่ะเวลาเขาเห็นสิ่งสิ่งล่อใจอะไรเงี้ยเขาจะมาเล่น แล้วก็ห้ามไป เอ่อให้อาหารน้องต่างๆ เพราะนี้เขาจะมีกฎระเบียบในการเข้ามาชมที่นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นอาหาร คล้ายๆคล้ายๆขนมสุนัขนั่นแหละเนาะอ่ะมาเร็ว นี่นะคะจะเป็นพันธุ์อาร์กติก สีน้ำตาลที่หายากหนึ่งสองอึ๊บ เออเก่งมาก นู่นนู่นไปนู่นนะนี่อ่ะหนึ่งสองฮึบโอ้โห โดดโดดโดด หนึ่งหนึ่งสองฮึบฮึบฮึบเออเก่ง ตามความเชื่อของคนญี่ปุ่นสมัยก่อนนะคะ เขามีความเชื่อกันว่าสุนัขจิ้งจอกเนี่ยเขาถือว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งความโชคดี การค้าขาย เราจะเห็นได้ตามศาลเจ้าต่างๆ ก็จะมีรูปปั้นของสุนัขจิ้งจอก อยู่ในศาลเจ้าด้วย เอาล่ะคุณผู้ชมเวลาหมดลงแล้วนะคะสำหรับรายการ The Miracle เปิดโลกเที่ยวในสัปดาห์นี้นะคะ และจะบอกว่าจริงๆแล้วการมาเที่ยวญี่ปุ่นนะไม่ได้มีแต่แค่ช้อปปิ้งหรือในโซนอื่นๆที่เราไปเที่ยวโตเกียวกันเคยไปมาแล้วนะคะในเส้นทางธรรมชาติที่ผมมาพามาทริปนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นที่ไฮไลท์อีกที่หนึ่งที่น่าสนใจใครอยากมาแช่ออนเซ็นมาดูญี่ปุ่นแบบโบราณโบราณนะคะก็สามารถมาตามรอยแบบบุ๋มมาได้นะคะโดยเข้าไปในเว็บไซต์ best international dot com นะคะหรือในแฟนเพจ Best International นะคะสามารถติดตามได้นะคะในทุกช่องทางสื่อสารโซเชียลมีเดียทุกแพลตฟอร์มเลยนะเรามีรายการทัวร์เส้นทางญี่ปุ่นทั่วทั้งประเทศเลยนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่ท่านใดที่สนใจมานะคะก็หรือว่าจะติดต่อผ่านตัวแทนจำหน่าย Best International ได้ทั่วทั้งประเทศเลยนะคะฝากด้วยนะคะรายการ The Miracle เปิดโลกเที่ยวนะคะเจอกันทุกวันเสาร์เวลา สี่โมงเย็นทางช่องอมรินทร์ทีวี เอช ดี กดหมายเลข สามสิบสี่ ค่ะแล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะสำหรับทริปหน้านะคะบุ๋มจะไปไหนและจะไปกับใครติดตามด้วยนะคะวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ต้อนรับลมหนาวจากรัสเซีย แอนนาเสือแท็กทีมบุโกะธนัทพันธ์ พาตะลุยทะเลสาบไบคาว
เกิดมาครั้งหนึ่งมันต้องได้โดนสักครั้งหนึ่งอะ
ชมความมหัศจรรย์ของธรรมชาติ จะสวยจึ้งแค่ไหน ห้ามพลาดใน The Miracle เปิดโลกเที่ยว ทุกวันเสาร์เวลา สิบหกนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่องอมรินทร์ทีวี กดเลข สามสิบสี่ ค่ะ
อมรินทร์ทีวี